จังหวัดเชียงรายเปิดโครงการนิทรรศการ สัปดาห์ยกระดับ อสม สู่สมาร์ท อสม ผู้ช่วยสาธารณสุข วันพุธที่ 26 พฤศจิกายน 2568 ณ ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนป่าเหมือดสุขสำราญ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย นายแพทย์ปิยะศิริลักษณ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 1 เป็นประธานเปิดโครงการนิทรรศการสัปดาห์ยกระดับ อสม สู่ สมาร์ท อสม ผู้ช่วยสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย โดยมีนายแพทย์เอกชัยคำลือ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย กล่าวรายงาน และนายสิทธิศักดิ์อิ่นใจคำ ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง กล่าวต้อนรับ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมรวมทั้งสิ้น 200 คน นายแพทย์ปิยะศิริลักษณ์กล่าวว่า อสม เป็นกำลังสำคัญของระบบสาธารณสุขไทย อยู่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด มีบทบาททั้งด้านการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค เฝ้าระวัง และดูแลสุขภาพของคนในชุมชนอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับนโยบาย หมอไม่ล้า ประชาชนไม่รอ เชื่อมต่อทุกบริการ ผ่านเทคโนโลยี โดยอสมจะช่วยเชื่อมโยงระหว่างหมอและประชาชนในทุกระดับ ด้านนายแพทย์เอกชัยคำลือกล่าวว่า จังหวัดเชียงรายมีพื้นที่กว้างใหญ่ และมีประชาชนอยู่ในพื้นที่ภูเขา และชนบทห่างไกล ทำให้หลายกลุ่มยังเข้าถึงบริการสุขภาพได้จำกัด โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง และกลุ่มเปราะบางด้านสุขภาพ อสม จึงเป็นกำลังสำคัญในการเชื่อมโยงบริการสุขภาพของรัฐ สู่ประชาชน เป็นเครือข่ายเฝ้าระวังโรค ส่งเสริมสุขภาพ และขับเคลื่อนนโยบายด้านสุขภาพสู่ชุมชน โดยมุ่งพัฒนาศักยภาพให้ก้าวสู่สมาร์ท อสม ผู้ช่วยสาธารณสุข เพื่อให้สามารถใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในการสนับสนุนระบบบริการสุขภาพยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนป่าเหมือดสุขสำราญแห่งนี้ เป็นศูนย์เรียนรู้การจัดการสุขภาพโดยอสม และชุมชน ภายใต้การนำของอสม สมศักดิ์พรหมินทร์ อสม ดีเด่นระดับชาติ สาขาการบริการในศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชน และหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า ที่สามารถเป็นต้นแบบในการขยายผลสู่พื้นที่อื่น ๆ ได้อย่างเหมาะสม